สวัสดีครับ วันนี้เชียงใหม่มีดี .com มีแขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นหนึ่งใน The Star 7 นั่นเองนะครับ ก็คือน้องนทนะครับผู้เข้าแข่งขันหมายเลข6นะครับวันนี้ก็มาที่สตูดิโอของเราแล้วนะครับไงเดี๋ยวเราให้น้องนทแนะนำตัวกันสักนิดนึงนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนทพนายังกูลนะคะ ตอนนี้อายุ 17 ปีค่ะกำลังศึกษาที่โรงเรียนนานาชาติเกรซที่เชียงใหม่เนี่ยแหละค่ะ เป็นสาวเชียงใหม่เจ้า
นะครับเดี๋ยวเราจะให้น้องนทนะครับ ร้องเพลงนะครับสักนิดนึงนะครับให้ชาวเชียงใหม่มีดี .com นะครับได้ฟังกันนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอยกเวทีนี้นะครับให้กับน้องนท The Star เลยนะครับ
เวลาไม่ช่วยอะไร หากใจฉันยังละมา ยังคงรักแต่เธออยู่เสมอทุกวัน Oh, honey, don't you worry, you will be just fine. We're walking on this road together. I understand what's on your mind. Do, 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 do. ขอบคุณ